ครับสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาถ่ายทำคลิปสั้นๆนะครับ มาแนะนำนะครับวัตถุมงคล นะครับสำหรับผู้ที่สวดคาถานะครับพระมหาจักรพรรดินะครับ ปกติแล้วนะครับทาง หลวงปู่ดูเนาะแล้วก็หลวงตาม้านะครับแล้วก็ ศิษยานุศิษย์นะครับของหลวงตาม้านะครับ เวลาจะสวด คาถามหาจักรพรรดินะครับ ส่วนมากก็จะนิยมนะครับนำวัตถุมงคลนะครับนำพระเครื่องนะครับของหลวงปู่ดู หลวงตาม้านะครับมากำแล้วก็สวดคาถานะครับ ซึ่งก็แล้วแต่นะครับว่า เราจะได้พระรุ่นไหนองค์ไหนนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพระเนื้อผงนะครับพระเนื้อผงท่านก็จะสร้างแจกแล้วก็พร้อมรูปประคำนะครับผม แต่พอดีผมไม่ได้พระผงของท่านเนาะก็เลย มีเหรียญของท่านนะครับมีเหรียญของ หลวงตาม้านะครับวัดถ้ำเมืองนะโดยท่านได้สร้าง โดยได้นำเอา รูปนะครับหลวงพ่อทวดเนาะแล้วก็หลวงปู่ดูนะครับแล้วก็ พระมหาจักรพรรดินะครับ มาบรรจุไว้ด้านหน้าของเหรียญนะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะผมก็ได้ กำแล้วก็พนมมือแล้วก็สวด เวลาจะสวดคาถามหาจักรพรรดินะครับซึ่งก็จะเป็นการสื่อทำให้เราเกิดสมาธินะครับเกิด พุทธานุภาพเร็วขึ้นนะครับเป็นสมาธิยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราสวดก็จะเป็นการน้อมนำพระมหาจักรพรรดิแล้วก็พระคาถาแล้วก็อัญเชิญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงตาม้านะครับเพื่อให้เกิดผลในการ ที่เราสวดที่เราได้ตั้งใจที่เราได้อธิษฐานจิตไว้นะครับก็เลยมาแนะนำนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะครับด้านหลังก็จะมีครบเครื่องเลยนะครับทั้งหนุมานนะครับหนุมานยกธงนะครับ หนุมานแปดกรแล้วก็พญาครุฑนะครับพญานาคนะครับเหรียญรุ่นนี้นี่เราแขวนแค่เหรียญเดียวนะครับแต่เราได้ บูชานะครับได้กราบไหว้ได้ พึ่งพาบารมีทั้งพระมหาจักรพรรดินะครับ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงตาม้านะครับแล้วก็ หนุมานแปดกร เชิญธงรบ พญาครุฑพญานาคนะครับซึ่งก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ครบเครื่องนะครับ แล้วหลวงตาม้าท่านก็ปลุกเสกให้เป็นอย่างดีนะครับก็เลยมาแนะนำนะครับ สำหรับผู้ที่กำลังมองหาว่าจะ หาพระรุ่นไหนดีนะครับมาบูชานะครับมาแขวนหรือว่าเอานำมากำเวลาสวดคาถามหาจักรพรรดินะครับผมก็แนะนำเหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่น ชื่อรุ่นยังจำไม่ได้เนาะว่าเป็นรุ่นไหนพอดีได้มาก็เลยไม่ได้จำชื่อรุ่นเพียงแต่ว่าเป็นเหรียญของหลวงปู่ดูนะครับหลวงตาม้านะครับก็เลยนำมาแขวนนะครับไม่แน่ใจว่ารุ่นสมบัติจักรพรรดิหรือเปล่าเนาะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วอีกอย่างผมก็ได้ นอกจากเหรียญแล้วนะครับนอกจากเหรียญรุ่นนี้แล้ว ผมก็ได้ นำนะครับ พญาครุฑนะครับผม พญาครุฑนะครับรุ่นนี้นะครับนี่ครับ สำหรับพญาครุฑรุ่นนี้ก็เป็นครุฑจักรเพชรนะครับ ซึ่งก็สร้างในโอกาสที่ อายุนะครับครบ76พรรษานะครับของหลวงตาม้าโดยได้นำเอาเหล็กไหล ต่างๆนะครับมาเป็นส่วนผสม ซึ่งก็องค์ก็ไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่ามีการผสมเหล็กไหลแล้วก็วัตถุอาถรรพ์ต่างๆนะครับทำให้ เป็นเหรียญที่ไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับผู้ที่เป็นผู้หญิงเนาะเด็กก็สามารถที่จะคล้องได้เพราะว่า ครุฑก็เป็นสมบัติจักรพรรดิ คือจักรนะครับจักรแก้วเนาะครับก็เลยนำมาบูชาด้วยนะครับสวด แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีการบรรจุยันดวงของหลวงปู่ดูนะครับผมซึ่งผมก็ได้นำ ทั้งพญาครุฑและก็เหรียญนะครับนำมากำแล้วก็สวดคาถามหาจักรพรรดิเพื่อให้เกิดผลพุทธานุภาพนะครับ เร็วขึ้นมีสมาธิขึ้นนะครับผมก็เลยมาแนะนำสอง เหรียญนะครับซึ่งก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงตาม้าซึ่งท่านก็ได้ปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังนะครับ วันนี้สำหรับช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ